ทุกคนนะคะสวัสดียามเที่ยงนะคะไม่ใช่ยามเช้านะคะยามเที่ยงทุกคนตอนนี้เรามาเลาะตลาดนัดกันค่ะ กับอ้ายแขกนะคะ นี่อ้ายแขกนำหน้าเลยตอนนี้โอ้คนขายของหลายแห้งทุกคน นี่อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ นี่ ของอยู่ของกินหลายแห้งทุกคน โอ้มีความมะขามมึงนะ โอ้มะขาม มะขามก็มี นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนเขาขายอ่า เครื่องใช้ทุกคนเนาะเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ส่วนในอยู่ในกินกับอยู่ทางในทุกคนเนาะนี่แหละโอ้มีปลาด้วย คนนะปลาใหญ่แฮง มีแห่พร้อมทางนี้กันเลย เอานะคะวันนี้เราก็มาเลาะ อ่าถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะเป็นตลาดใหญ่ทุกคน เดือนหนึ่งมีสองครั้งนะคะ เดือนหนึ่งมีสองครั้งนะคะ มีวันที่เจ็ดกับวันที่สิบเอ็ดนะคะ นี่อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนะคะใครอยากมาก็มาได้นะคะ หรือว่าตลาดอ่าธรรมดาเนาะมันเป็นตลาดนัดธรรมดากะ จะมีทุกวันศุกร์นะคะ พุธศุกร์ เอานี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเลาะกันนะคะ เลาะตลาดกัน นี่ ของอยู่ของกินหลายแห้งทุกคน คนน่ะ มีข้าวพอ ข้าวหวาน อ่ะโซนนี้โซนขายของแห้งทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหาเลาะซื้อวัตถุดิบกันนะคะเพราะว่าเราสิเฮ็ดเมนูคือกันเด้ เออ เราสิเฮ็ดเมนู อ่าปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะอ่า เวียดนามนะคะปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะยวนนะคะปอเปี๊ยะยวน ตอนนี้ก็ซื้อแผ่นมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาหาวัตถุดิบกันนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮาได้อีหยังเนาะ แต่ว่าก่อนจะซื้อเฮาก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ นี่ปลา เป็นชิ้นเลยชิ้นใหญ่มาก โอ้อ้ายแขกนี่เป็นไงคะ คืออย่างต้องลงเต็งเลงค่ะเป็นยัง <laughs> เป็นอะไรทำไมยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
ลงลงเต็งเลง
อย่างต้องลงเต็งเลง ไม่มีชีวิตชีวาจริงๆ <laughs> เอาเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศนะคะโอ้คนหลายแหงบุญแมงก็มี แมงเนื้อก็มีนะคะ โอ้โซนนี้มักแหง มักโซนนี้แหงทุกคนนี่ คนน่ะ ติบเข่า สอนติบเข่าบ่มีอย่างหรอก คนน่ะติบเข่าเต็มแล้วคนจะโคกจากสากนะคะ นี่ ติบเข่าทุกคน ทำด้วยมือเลยนะเนี่ยนี่สานเอานะ อืม <laughs> สบายดี อืม
สิบบาท
เอ้าเหรอถึงแค่เนาะหกสิบบาทเอง เออ พอใส่นะทุกคนเสื้อผ้า นี่เสื้อผ้าตัวละหกสิบบาทนะคะ เออ คนหลายเฮียงอ่ะ คนแน่นเลย เอาสักตัวไม่แขกเอาใส่ลิ้น เอาบอบอ
ฮะ
ซื้อ
เอาแล้ว
ไป
โอ้
แวะเลย ถ้าเอาก็แวะเลย
บ่แวะ
อืม เอาทุกคนนี่แหละ แต่แค่เห็นของตัวเองมักเลยนะคะ
แล้วหมดเลยจ้า
<laughs> คนน่ะ โอ้ ตัวละหกสิบบาททุกคน
ขายวันเดียวจ้าวันเดียว
<laughs> เออ
ได้มีทุกสีทุกไซส์
นี่แหละค่ะ ตัวละหกสิบบาทเองนะ เออ
ลงหมดรถแล้ว
ตัวละหกสิบบาทเอง เอานี่แหละค่ะ น่าจะมักตัวนี้นะทุกคนเบิ่งทรงแล้ว เอาเดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันต่อทุกคน โซนนี้รู้สึกว่าเสียงเพลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะติดนะคะ
ใส่ยิ่งรอห้าสิบบาทจ้าถูกห้าสิบ
เอานี่นะคะ ได้อยู่ได้อยู่
ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาท
อ่าเลาะต่อค่ะ ได้ยังแค่ ได้แล้วบ่ ได้เสื้อนะคะ ได้เสื้อ
ซื้อคนแวะ
ป้าโซนนี้ก็มี อันนี้เสื้อเด็กน้อยอันนี้ ป้าโซนนี้มีแต่เด็กน้อย คนน่ะ เด็กน้อยเต็มเลย เออ มีเสื้ออันตัวน้อยๆนะคะ นี่
เศร้าบาท
ผู้ใหญ่ก็มี นี่ซาบาทวัน
ห้าตัวร้อย ตัวละเศร้า
เอา
เนี่ย
ตัวละสาบาท ห้าตัวร้อยบนนะเสื้อยืด
ซื้อให้
โละสต็อก
เยี่ยมมนอ่ะตัวละเศร้าอ่ะ
เอาบ่
อืมก็ไปวัดอ่ะ
เอาซื้อได้ไหมสะ ซื้อซื้อซื้อ
รู้อยู่ป่ะ
ซื้อ
เราไปใส่ชุดขาวอยู่วะ
เออเนาะ เอาบ่ เอาบ่ โอ้น่าสน น่าสน ตัวละซาว
เอาอยู่เศร้าบาท
เออ
เก้าบาทครับไอ้มันเหมาโรงงานมากมัน
อ๋อซาวบาท
เอาอยู่ นี่
ของใหม่ๆนี่แหละ
มีเบอร์ เอ็ม ไหม มีบ่เบอร์ เอ็ม อ่ะ อยากได้อยู่ผัก
ลูกค้าเข้าไปเลือกข้างหลังได้นะ
อ่า
นี่กางเกงพร้อม
เออ ดีเนาะ
นี่กางเกง
พี่แม่ยื่นเข้าไปเลยค่ะ
ดีดีดี
ได้แล้วบอกได้แล้วยื่นเข้าไป
เป็นเป็น
กระโปรง
ไม่ต้องเอาเงินเข้าไปเอาพาเข้าไปก่อน
กระโปรง
สี่สิบบาท
แต่ว่ามันเปื้อนเลย
นะ
ถ้าเราไปซื้อก็ตัวละร้อยตัวอะไร
แม่นเหรอซื้อก็
เอาอีกตัว
ทีนี้นะมันเก้าบาท
เป็นร้อยเอาสุด
ลองเบิ่งเป็น
นั่นน่ะเดินเข้าไปข้างหลังกับเขาก็ได้มีแต่ลูกค้าทั้งนั้นแหละจ้ะ
เอานี่ละค่ะ
เอาอยู่บ่
ซื้อให้ยายมนบ่
จักละ
เราเอาซื้อก็ได้ เอาก็ได้
เป็นยังเบิ้งกูเลย
ไปไปไปย่างเบิ่งกัน
ข้างหลังก็ได้จ้ะ
ครับผม
ไปนี่ละค่ะ น่าจะโซนนี้น่าจะยายมวนนะคะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเรา
ตัวละเศร้าบาท ห้าตัวร้อย
เราจะมักใส่ไปวัดทุกคนเนาะ เออ เอาเนี่ยแหละค่ะ มาทุกคนหลังจากเราตลาดมา <laughs> เจอได้ยังไงแค่
เออ เจียวไก่โอ้นี่นี่มันต้องขีดตัวนี้นะอ่ะขีดขีดขีดจีวะ
บอกเขาแล้วใช่ไหม ไปรอตลาดมาตลาดก็บ้าไก่ละใหญ่ๆ ของอยู่ของกินก็บ้ากันละ ได้อย่างหัว
ฮะ
<laughs> ได้ขนมทงเดียว <laughs> ได้ขนมทงเดียวไหมไปรอตลาดมาได้ขนมทงหนึ่งกับเสื้อแค่ตัวหนึ่งทุกคน เออย่างไปย่างมาเอ้ย ว่าจะได้กินต้มเส้นข้าวเปียกนะว่าจะไปกินอยู่ตลาดน่ะมีต้มเส้นข้าวเปียกนะเอามาผัดลุงนะแบบบ่มีสแกน <laughs> เฮาผัดบ่ได้กดเงินสดไว้ทุกคนเอ้ยก็เลยบ่ได้กินซ้ำ เฮาก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแทนทุกคนนี่
ขาไก่เพิ่มไหม
นี่ บ่บ่มักขาไก่เอาอันเดียวก็พอละจะกินบ่หมด
โอเค
นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ร้านนี้หากระเปิดใหม่ด้วยนี่เออหากระเปิดใหม่ทุกคน
ขายดีขายดีเอาไว้
เออแต่ว่าลูกค้าก็เยอะนะลูกค้าเยอะ
โอ้
รู้สึกว่าไอ้แค่นี่บ่บ่ส่วงบ่ซื่นอย่างเลยเนาะเป็นอย่างไอ้แค่
บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาซื่นจักหน่อยแน่ตี
นะครับสาขาบ้านม่วง
ซอยได้อยู่บ่
นะครับวันนี้
อีกี
เข้าไปใช้บริการกัน
ว่าไปซื้อรถมอไซค์ขี่จะคันนะ
<laughs> โฆษณาดูคนอ่ะ เออไปไหมไอ้แค่
มา
ไปไหมไปซื้อไหม
ซื้อรถอยู่ไทยเนี่ยใช้แค่บัตรประชาชนอันเดียว
อืม
ไม่ต้องจ่าย
เอาปะ
อย่างนี้เออที่เหลือก็จ่ายผ่อน <laughs>
<laughs>
ที่เหลือก็
สั่งแล้ววันนี้สั่งแล้วหรอวะ
จ่ายผ่อนนะ
<laughs>
ไปซื้อบ่ล่ะ
บอ
เจ้าจะซื้อไปขี่สารคามอยู่วะ
บอขี่ไปอย่างบ่ฮู้ทาง
เอาก็ซื้อไปไว้
ขับ
ย่ำ
ขับไปบ้านม่วงยังบ่ฮู้ทางสิไปฮอดสารคาม บ้าบอคอแตก <laughs> เอาเนี่ยนะคะไอ้แค่วันนะคะไปเฮ็ดหยังมาไอ้แค่เดี๋ยวคือบ่ส่วงบ่ซื่นนะจะเฮ็ดหยังมา
ฮะไป happy birthday มาบ่วะ
<laughs> Happy birthday
โอ้ ย
ตอนนี้ก็คือจะใส่แว่นตานะคะแว่นตาดำ ปกติ บอกไป Happy birthday กันตาดำอยู่แล้ว <laughs> นะคะ
เออ บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาซื่นจักหน่อยแน่ต
นี่ <laughs> อ่านะคะ
ี
<laughs> บ่น่าจะของร้านเขาหัวเลยค่ะ
อีกีอะไรครับ แมนครับโอ้เป็นนักร้องได้เลยครับเนี่ย นักร้องเมาข้าง
<laughs> นักร้องเมาค่ะ
เจ้านี่
อืมเอานะคะเดี๋ยวรอกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะนี่เพิ่งมากินครั้งแรกเลยค่ะร้านนี้เดี๋ยว่มาชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะคะอืมจะบอกเอาพักเอาตอนอะไรมาแค่
ยังหักไผ อีก ได้ บ เฮ้อไปเบิ่ง
บริการเอง <laughs> โอเคโอเควิ่งเนาะเว่าคนที่เมาบ่อยากเว่าน้ำเว้ย
ไปเจ้าบรรยากาศนะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเก้ยก๋วยเตี๋ยวเก้ย่นะคะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยว นี ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ่ะ
ปาติโท
เบ้ากะเบ้ากะ
แปลว่าไง
เตี๋ยวไก่
อ้าวบอก เอานี่นะคะได้แล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะนี่หน้าตาเป็นยังไงน่ากินไหม
กะก็ไก่
นี่น่ากินไหมคะ
กะ
นี่นะคะ มา เดี๋ยวลุยเลยนะคะ ชิมก่อนเด้อชิมก่อนเด้อ เออ
แซ่บร้านนี้แซ่บ
แซ่บบ่ โอ
โอ้แซ่บแซ่บอีหลี
้ อร่อยมาก มาค่ะมาค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ไหนไหน
งอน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 
งอน <laughs> เดี๋ยวหลงเลยค่ะ <laughs> ที่นี่ไม่ใช่เวียดนามนะคะ
งอนก็ไก่
อืม แต่ว่าภาษาเวียดงอนนี่แปลว่าแซบเลยเนาะ
งอนก็แซ่บ
อืมแซบ อ่ะเขาก็งอนซะงอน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 ใส่พริกเยอะๆใส่พริกเยอะๆนี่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  วู้น่ากินมาก มามา งอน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  อืม ลุยค่ะลุยค่ะ ป้าคือแดงอะไรแค่บ้านนี้ยังไงบ้านนี้
เออ กินให้เบิดนะ
ถอนกับบันไดบ้าน ถอนคืนไม่ได้เพราะว่าใส่แล้ว <laughs>
โอ้เผ็ดได้พริกร้านนี้โอ้เผ็ดมาก
เผ็ดบ่ อ่าเขาลืมอ่านเลยแฮะ
นะ
เขาลืมอ่าน เจ้าเบิ้งนะ
ครับ
เผ็ด พริกเผ็ดลืมผัว แล้วบาทเลย เอาใส่เอาใส่จะเต็มเหนียวเลย <laughs> เอาให้จะได้แค่จะกินมดบาทนี่
เออเผ็ดละ
เจ้าเบิ้งนี่แดงคักไปเอาลืมอ่านลืมอ่าน
กินเข้าไป
หรือว่าอ่านแล้วนะแต่ว่าลืม อืม เอาเอาเอา นั่นสิจงไว้กินอ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเผ็ดแห้ง <laughs> โอ้ลืมอ่าน
ว้ากินนี่บ่ได้หรอกเผ็ดเผ็ด
ลืมอ่าน <laughs> ว่าพริกเผ็ดลืมผัวเนาะ ใส่จะเต็มเลยนะไอ้ มามามากินค่ะกินค่ะ โอ้ย อืม อืม ว้าว เผ็ดมาก
โอ้ ใหญ่นะเอฟปลาตกนะ บ่นะ
<laughs>
ใจเพิ่นเอฟ
อืม
มันงมปลาอยู่บ่นะโอ้ซื้อปลามาได้ราคาถือพัด ถุงบัดให้เราน้อยโพด
อืม มาค่ะลุยค่ะ อืม อืมอร่อยมาก แต่ว่าเผ็ด
เผ็ดเขากินซ้ำนี้ใช้ใช้นิดเดียวกับเผ็ดอ่ะเนี่ย
ลุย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  ลุยเลยลุยเลย ลืมผัวนะคะพริกนี่ หมูบอกเขาใส่อย่างไรเคยมากิน
นะ
เขาตักซ้ำซ้ำนี่แหละเมื่อกี้
เออ
ล้นเลย เมื่อกี้เขาใส่ซ้ำนี่แหละ
เออ
<laughs> มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ อืม โอ้ยจะกินได้บัตร ยิบจัด